สวัสดีจ้าหน่อยจร้าพานัวมาแล้วค่ะ มื้อนี้กินมังคุดจ้า ได้มังคุดมาสามโล มาเด้อจ้ามากินนำกันมังคุดยั่วๆจ้า หน่วยใหญ่ๆป้าหน่วยใหญ่เลยคืออัน คือบัก คือบักยางเนาะ คือบักยางบักยางบ้านบักยางดำเนาะบักยาง อ่า บักยาง บักน้ำนมอะนะเขาเอิ้นแม่นบ่ หมากน้ำนม แต่ว่าบ้านบ้านฉันเอิ้นบักยางบักยางบ้านหน่วยดำๆ อันนี้มีจะอันนี้ก็สิมีอยู่ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้าหก สิมีอยู่ประมาณหกหน่วยอ่ะหน่วยนี้สิมีอยู่ประมาณหกในหกเม็ด เพราะว่านับอันนั้นมันที่นับไอ้ นับไอ้ ตูด ตูดของเขาอ่ะ หวานหวานมันจะออกหวานอมเปรี้ยว อืม ก็เนื้อเนื้องามงาม เนื้อสวย เนื้องาม เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกอีหลี มาจ้ามากินนำกันจ้า อืม เนื้อใหญ่แห้ง อืม งามงาม อืม เนื้องามสวยอ่ะเนื้อสวยงามอร่าม อืม กลืนเม็ดได้ปะ อืม แต่ว่าหน่วยหน่วยหน่วยเขาจะดำเนาะ หน่วยเขาจะดำแต่ว่าหันหวานนี่จ้ะ ลูกดำๆดูสิอย่ามองข้ามดูหวานหวานฉ่ำเลยอ่ะ คิดว่าสิกินเบิดวะ อืม ป๊าดคือหน่วยเนื้อเนื้อดีเลย เนื้องามเนื้อดีดี เนื้อดีจ้ะเนื้องามแฮง มึงเนี่ย บีออกหน่วยใดหน่วยใดก็มีแต่ขาวจุนพูนจินพีนอยู่ พุ่นน่ะ อันนี้บ่ได้เลือกเด้อจ้ะโกยเอาเลย แม่ค้าบอกว่าสามโลร้อยถ้าโกยเอาแต่ว่าถ้าถ้าเลือกอะโลละ โลละสามสิบห้าบาทก็เลยโกยเอา ใจก็อยากกลืนเม็ดอยู่เด้ แต่ว่าบ่กล้ากลืน อย่าว่าบ่กล้ากลืนคือเก่าหั่นล่ะ ถ้าเม็ดอ่าเม็ดใดน้อยๆได้ก็กลืนคือเก่าล่ะ อร่อยหวานอีกแล้ว นี่บางขวนขวนเขาจะแบบว่า เหมือนมันแห้งมันเหี่ยว แต่ว่าจริงๆแล้วมันได้นะคะ มันใช้งานได้ ป๊าดเบิ่งเนี่ยขาวจูนพูนบ่มีกระดอกกระดันหมดเลยเด้บ่มีกระดันเด้ ขาวงามคือหยังนี่เพื่อขวดน่ะ ขวดน่ะ อื้องามคักงามแน่อื้อกระดันก็บ่มี งาม อืม สามโล คิดว่าสิกินเบิดบ่ ฝนตกเด้อจ้ะ เลิกงานมาพอดีฝนตก ฝนรินแซะแซะ บัดค่อยบัดแห้งแล้วว่าคือบ่ไปตกแถวบ้านแหน่ ข้าวสิได้มีน้ำ งามคักงามแน่เอ้ยคืออั่น เขาเอิ้นอิหยังคืออั่น เขาเอิ้นอิหยังหน่วยอั่นบักนุ่นนั่นนะ คือหน่วยบักนุ่นนี่ แม่นบ่จำบ่ได้คือกัน บักนุ่นละมั้ง อืม แซ่บ สามโล ป้าตั้งแต่ปอกมานี่ยังบ่ได้พ้อหน่วยกระดันอยู่ แล้วก็ฉันก็เลือกบ่เป็นนะจ๊ะฉันแทบจะบ่ได้เลือกฉันบ่ได้เลือกเลยฉันโงยเอา แม่ค้าเลาบอกว่า โงยเอา ก็เลยโงย ถ้าโงยเอามันสิราคาถูกกว่ากันไงก็เลยเอามือสวนเอาเลย <laughs> อืม หน่วยน้อยๆหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ เนื้อก็งามเป็นงาม แต่ว่า วิธีอั่นเลือกอั่นมังคุดเนาะ เขาเลือกแนวใดบ่ติ ก็คือ อย่าเอาหน่วยแก่นถ้าหน่วยแก่นมันสิเป็นกระดัน เป็นกระดันข้างในมันสิเป็นหน่วยเหลืองต้องเอาหน่วยนิ่มๆ แต่ว่าอันเจ้านี้บ่ได้บ่ได้เลือกเลยจ้ะ โงยเอาเลย แต่ว่าปอกมาหน่วยใดก็บ่มีกระดัน มีแต่เนื้อเนื้อขาวๆนวลขาวๆ อุ้ยเลิศเลิศ หน่วยใหญ่แฮง เอ้ากลืนโลดได้ได้มาน่ะกลืนโลด บ่เป็นหยังดอกเนาะ อ๋อข้อยอ่อนซ้อน มัน ป๊าดเนื้อคือเลิศแท้ ซื้อมานี่เลิกงานห้าโมงมา ซื้อนำแม่ค้าแถวตลาดหน้าโรงงาน เพิ่นน่ะ ป๊าดมาจ้ามากินนำกันแซ่บแซ่บ อืม ฟินอ่ะ อืมสิบอกว่า มันออกหวานๆเปรี้ยวๆมันสิมีรสหวานรสเปรี้ยวหน่อยนึงสองรส หวานกับเปรี้ยว แต่ว่ากินแล้วมันฟินอ่ะ อันนี้มันสิออก หน่วยมันสิออกสีอันแดงๆมันบ่ดำ แม่นจ้ะหน่วยสิออกสีแดงๆบ่ดำ แต่ว่ามันก็กินได้คือกัน น้องก็กินได้เหมือนกันนะจ๊ะอร่อยเหมือนกัน อืม อืม ฝนสาด มีหน่วยนี้หน่อยหน่อย ให้เบิ่งว่ามันสิเป็นเนื้อดีบ่ ซ่าเอาโดดที่จ้าบ่ได้เลือก เออก็ได้อยู่เด้ ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยฝนสาดผ่าฉันนี่ ได้อยู่กินได้อยู่ แต่ว่าข่อยอันงัดบ่ได้ กินได้กินได้กินได้คือเก่า โอ๊ยฝนสาดผ่าฝนตกตกบ่แห้งเนาะแต่ว่าหั่น สาดแล้วก็เปียกอยู่ บ่กล้าบ่กล้าเอ่อกดลงแรงปานใดย้านน้ำมันแตกใส่ตา เนื้องามอีหลี กินหน่วยใดหน่วยใดก็มี ขาวจนพูน เนื้อสวยเนื้องาม อย่ากลืนเม็ดในในเด้อว่ากลืนบ่ได้ บ่บ่ได้กลืนบ่ได้กินได้อยู่แต่ว่า มันลงหลายเม็ดแล้ว ฝนมาอีกแล้ว อันกะ พี่น้องจ๋าส่ำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หน่อยพานัวก็ไปแล้วนะบ๊ายบาย ฝนตก ไปเก็บของกันสวัสดีค่ะ